สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ChinAnn Always นะคะ วันนี้ก็จะมาพามาคาเฟ่เขาใหญ่นะคะ มาที่ Bucolic ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
พอเข้าไปถึงในตัวร้านนะคะ เขาก็จะมีจุดให้ชำระตังค์นะคะ คนละ ห้าสิบ บาทค่ะ คูปอง ห้าสิบ บาทนี้ สามารถที่จะนำมาเป็นส่วนลดอาหารและเครื่องดื่มต่างๆภายในร้านได้นะคะ ภายในร้านนะคะ ก็จะมีทั้งมุมนั่งรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปค่ะ ส่วน outdoor นะคะ ก็จะมีมุมที่นั่งชิลได้เหมือนกันค่ะ ทั้งมุมบาร์น้ำแล้วก็ริมสวนค่ะ ส่วนจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็เป็นมุมนี้เลยค่ะ สวยมาก ส่วนใครที่มีลูกๆหลานๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเขาจะเบื่อ เพราะว่าทางร้านนะคะ เขาก็จะมีฟาร์มสัตว์เล็กๆนะคะ มีทั้งเต่ากระต่ายนกค่ะ ให้น้องๆหนูๆได้เพลิดเพลินนะคะ ไม่เบื่อแน่ๆ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ